เป๊กกี้ศรีธัญญาเคลื่อนไหวแล้วหลังฐากูรอดีตสามีมีภาพกับสาวสวยปริศนา งานนี้ต่อมเอกระตุกขึ้นมาทันทีเลยแหละค่ะหลังจากที่นัทเทพหัสดินได้มีการเปิดภาพรวมแก๊งที่ปั่นจักรยานด้วยกันและยังได้รวมกันจัดงานฉลองวันเกิดให้กับฐากูรอดีตสามีของเป๊กกี้ศรีธัญญาแต่ทว่าภาพในเฟรมนั้นข้างๆฐากูรก็มีสาวสวยคนหนึ่งยืนเคียงข้างจนถูกจับตามองว่าฝ่ายชาย move on มีความรักครั้งใหม่แล้วหรือเปล่าล่าสุด 10 กุมภาพันธ์สาวเป๊กกี้ก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวอัปเดตชีวิตตามปกติผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมกับโพสต์ภาพของตัวเองที่มีข้อความบรรยายไว้ด้วยว่าถ้าเราเจอผู้ชายเจ้าชู้เวลาเราไปทำงานเราจะระแวงและงานอย่างเรามันต้องใช้สมองถ้าต้องมาระแวงแบบนี้ไม่มีดีกว่าและยังได้ทิ้งท้ายข้อความในแคปชั่นเพิ่มเติมอีกว่าเลือกที่จะอยู่ในโซนจุดๆสบายใจค่ะชีวิตช่วงนี้คือดีมากๆมีความสุขมากๆสบายใจมากๆในแต่ละวันคือยิ้มเยอะมากๆ #ช่างสุขใจท่ามกลางคอมเมนต์จากแฟนๆมากมายที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเพียบเช่นถ้ามีแล้วต้องมานั่งระแวงอย่ามีเลยเอาสมองไปหาเงินดีกว่ารักค่ะอยู่ตรงนี้ข้างๆพี่เสมอพี่ต้องการเมื่อไรก็แค่หันมาเป็นตัวอย่างที่ดีในการรักและเคารพตัวเองมากๆเลยค่ะจริงค่ะสวยเก่งรอคนจริงใจและซื่อสัตย์เท่านั้น